โอเคครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Gundam versus นะครับ วันนี้จะมาเล่นตัว unicorn โอเค ไปเลย เอาโหมดนี้ก็แล้วกัน ซึ่งคราวก่อนผมเล่น Exia ไปในในอันที่หนึ่ง งั้น unicorn ก็เอาเป็นอันที่สามแล้วกัน โอเค เริ่มเลย
光、すべてを焼き尽くす浄化の光。
โอเค ก็มันจะยากกว่าคลิปก่อนหน่อยนะ คลิปก่อนมัน easy อันนี้มัน normal ก็เริ่มจะชินกับ unicorn แล้ว ก็เลยมาเล่น normal ไป ลุย อืม โอเค unicorn น่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่เล่นง่ายสุดแล้วมั้ง มาแล้ว รีบเคลียร์เลยดีกว่า ไป อืมโหไม่โดนเลย เฮ้ย อื้อหือไป ไอทีดีมาแล้ว ใช้ได้ดีไหมเนี่ย อืม ตายยากอย่างเว้ย ไป อืม ตายแล้วที ไปข้างล่างเลย อืมโห อย่างเท่ อืม เกี่ยวติดเลย ไป อืม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย อืม เคลียร์สักที ขาขาด โอ้โห เหี้ยไฟไหม้เลย โอเค ผ่านแล้ว ก็ unicorn นี่คงจะเป็นตัวที่ เป็นหนึ่งในตัวที่เล่นง่ายที่สุดนะสำหรับผม ก็แน่ๆง่ายกว่าเอ็กเซียแน่นอน ก็แล้วแต่คน โอเค คู่กับชายแหละ ไป อิกิมัส ลุย อันนี้ก็ไม่ต้องไปแดดอะไรให้เสียเวลาก็เข้าไปฟันมันเลย จะได้จบๆไป ยิงเข้าไป ไม่มีอะไรยากเลย อืม โอเค หมดละ <coughs> ก็ คลิปหน้าอาจจะเปลี่ยนเกมแล้วนะ น่าจะเป็นผมจะไปเล่นภาคเอ่อ Maxi Boost On แล้ว เพราะว่าเกมมาพอดี ไอเกมนั้นตัวมันเยอะกว่า แต่ก็ยังไม่ทิ้งเกมนี้นะ ก็ จะ cast เรื่อยๆ โอเคเคลียร์แล้ว ก็จะ cast เรื่อยๆ เพราะว่าเกมนี้เพิ่งซื้อได้ซื้อมาได้ ไม่ถึงเดือนเลย ไม่ถึงอาทิตย์เลย สั่ง Maxi Boost On อีกแล้ว ก็เดี๋ยวจะเล่นให้มันคุ้มก่อน ก็คงจะไม่เล่นทุกตัวหรอกครับใน Versus ก็จะคงจะเล่นแค่ตัวหลักๆ พวกตัว พระเอกแต่ละภาค โอเค ไป เพราะว่า Versus มัน ตัวมันน้อยเหลือเกิน บางตัวที่อยากเล่นก็เป็น ดี แอล ซี อีก ก็ซื้อ Maxi Boost มาแล้วก็คงไม่ซื้อ ดี แอล ซี แล้วแหละ ก็คงจะปล่อยไว้เงี้ย เพราะว่า ดี แอล ซี มัน มันตัวละร้อยเลยมั้ง ตัวละร้อยกว่าบาท ก็ไปเล่น Maxi Boost ดีกว่า โอเคไป ยิง ไม่โดน ไม่ถึง ยิงเข้าไป โอเค ยิง โอ้ย หืมฟันจัง ไม่โดนอีก โอเค ตีแม่งเลย โอเค แปลงร่าง แปลงร่างเลยลูก โอเค ใช้ skill ulti ไป อือหือ ไม่โดน โดนวะ เยี่ยม โดน นี่ โอ้โห เท่จริงๆ ก็ภาค Maxi Boost รู้สึกจะมีตัว Full Armor ด้วย ก็เดี๋ยวมาลองกัน โอเค บอสแล้วมั้ง ตอนแรกว่าจะทำคลิปเล่นตัว ดูเดเมส Gundam ที่อยู่ในภาค ดับเบิลโอ แต่คิดว่า มันน่าจะเล่นยากไปหน่อย ก็เลยเอาตัวพวก พวก unicorn พวกอะไรที่มันเล่นง่ายๆมาเล่นดีกว่า อุ๊ย ไอ้พวกนั้นเดี๋ยวเขาไปฝึกนอกรอบมาอีกที โอ้โหเหี้ยยิงกูจังเลย ไป โอเคลูกกระจอกให้มันก่อนดีกว่า เออเพิ่งรู้ว่ามันยิงพวกกันพวกเดียวกันเองได้ด้วยนะ แม่งพลังเลือดแม่งลดด้วยเออ โอ้โหเฮียเอ้ยหลบไม่ได้เลยโดนทุกดอกเลย ไปยิงมัน มาอีกแล้วโอ้ แปลงร่างเลยด้วย แปลงร่างเลยอันติเลย ไปหุ้ยเฮียเอ้ยอย่าตายอย่าตาย อันติแม่งใส่เข้าไปเลยอืมไม่โดนเฮีย <laughs> ไม่โดนเลยกู เฮียเน็ตสกิลตีดิเออ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่ชอบแชนติและชอบเบ้า ไม่เคยโดนเลยอืมฟันเข้าไปเฮียมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเฮียมาอีกแล้วโอ้โหกูก็ยังจะโดน อืมใครวะเออ ไปนี่สกิลกูติดแล้วเออเคลียร์พอดี ตัวเขียวเลย แปลงร่างโชว์โอเค
私も革命なんだから頑張らないと。
เกมนี้ผมลองไปเล่นออนไลน์มา ไม่เคยเจอห้องเลยไม่รู้เป็นเพราะว่าคนไปเล่นภาคแม็กซิบุตกันหมดหรือเปล่านะ กดไปไม่เจอห้องเลย ต้องมาเล่นนั่งเล่นคนเดียวตลอดเกมนี้ ไป ยิงเข้าไป อืมอืมอืมทีบโอ้โห ตัวเดิมด้วยนี่ ฟัน ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเออ เขียบอยมาแล้ว ตัวนี้มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้เลย ใน เอส ดี จี โอ มันก็เป็นบอสนะ ถ้าใครเคยเล่น โอ้โหเฮ้ยเฮียโอ้โหหลบได้เฉย โอ้โหเฮียชนกูอีกเออ ยิงไป เจอพวกนี้ไม่ค่อยอยากเข้าไปฟันเท่าไหร่ยิงเนี่ยโอ้ยมาอีกแล้วอืม ยิง ยิงโอ้เฮีย อุ้ยเฮียเอ้ยเกือบโดน แปลงร่างโชว์ ยิงไป อันติแม่งเลยด้วย เฮ้ยเหี้ย ยังใช้ไม่ได้นี่หว่า โอ้โหเฮ้ยใช้ได้แหละ เปิดโหมด ulti skill ติดใส่ ulti เข้าไป ยังไม่ทันมันใส่ ulti เข้าไป ยิงเข้าไป เหี้ยละ โอ้โห skill ติดกันเป็นแถวเลยนี่ยิงเข้าไป ไอ้เหี้ยนั่นก็ skill ติดเหมือนกัน โอ้ เฮ้ยลบลบลบโอเคเคลียร์พอดี เล่นรอบนี้ตายไปตัวหนึ่งโห นี่ โอเค อ๋อถ้าเลือกอันบนมันจะไปอันล่างไม่ได้ แสดงว่าเขาก่อนผมเลือกอันล่างแล้วก็ไปอันบนอันนี้ ช่างมันไม่เป็นไร ค่อยกลับมาเล่นนอกรอบ รอบสุดท้ายพอดี ไปลุย ฟันเข้าไป ยิง แล้วก็ทีบโอเค ตามสเต็ป ยิงตายพอดี ตัวอะไรวะนะยิงแล้วก็ทีบโอ้ยไม่โดนไม่ถึง อืมอืมอืมโอ้โหตัวเฮียอะไรยิงวะ ยิง มาแล้ว ยิงแล้วก็ทีบ แปลงร่างโชว์เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮีย skill ติดโอ้โหติดเป็นแถวเลยยิงเข้าไป ฟันอุ้ยอุ้ย ยิง เฮ้ยยิง แล้วก็ฟันโอ้ ฟัน โอเคโอ้โห เอ็ม ที ดีหมดพอดี คืนล่างอืม ยิง ทีบทีบทีบนี่ โอเค ยิงเข้าไปโอ้เหี้ยวะนะ ยิงฟัน ฟันยิงเออคอมเพลตพอดี อย่างเท่ unicorn
お祝いのごちそう、何がいいかな。
何でも好きなもの作ってあげるね。
โอเค ก็เคลียร์เรียบร้อย ได้ เอส เอส เลย แต่ยังไม่ครบทุกด่าน ไว้ค่อยมาเคลียร์ที่หลัง ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ